อ๋อ นี่ก็คือ ถนนพหลโยธินนะครับ เป็นถนนที่ ถึงดึกดื่น ก็มีรถ วิ่งไปวิ่งมา เป็นประจำ แต่ว่า สองสามวันมานี่ รถก็จะลดลง นานๆมาทีหนึ่ง ถนน ก็ดูโล่งๆดี มองไปไหนก็สบายตา ครับ หายากครับ ที่จะเห็นถนนโล่งอย่างนี้ อืม นานๆก็รถจะผ่านมาทีหนึ่ง ไม่ต้องมีไฟเขียวไฟแดงนะครับ ไม่ต้อง มีทางม้าลายครับ มันก็จะสามารถ แก้ปัญหาจราจรได้โควิดมาทีเดียว จราจรเงียบ คนไม่ออกจากบ้านเนี่ย เพราะว่าติดเคอร์ฟิว ร้านค้าร้านขายก็ปิด หมด เงียบสนิท ตามปกติ สี่ สี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยก็ มีคนออกมาหาอะไรกินหน้าเซเว่น เป็นระยะระยะ กินก๋วยเตี๋ยวบ้าง ซื้อของบ้าง แต่ว่า พอมีเคอร์ฟิวมาหายหมดแล้ว เกลี้ยงเลย ครับ เป็น อีกรูปแบบหนึ่งครับเป็นบรรยากาศอีกรูปแบบหนึ่งที่นานๆ คงจะเจอ ครั้งหนึ่ง ปีหนึ่ง สองปีก็คงจะ ไม่เจอครับ สิบยี่สิบปีก็คงจะไม่เจอครับคงจะเป็นรอบ ของ ห้าสิบปี โรคห่าก็ระบาดทีหนึ่ง โรคโควิดก็ระบาดทีหนึ่ง ทำให้ทำให้คนไม่กล้าออกไปไหนและรัฐบาลใช้ ประกาศพรบฉุกเฉินไม่ให้คนออกไปไหนได้ ครับ ก็ดู ถนนหนทางก็โล่งปลอดดีครับปลอดโปร่งดีครับไร้มลภาวะ ไร้มลพิษ หวังว่าคงจะ ไม่อยู่อีกนานนะครับ โล่งๆอย่างนี้ บางที คนไม่ออกจากบ้าน นานๆมันเบื่อ คนไม่ได้ไปไหนมาไหนมันก็เบื่อ อัดอั้น ในบ้าน มันก็เบื่อเหมือนกันในห้องก็เบื่อเหมือนกันไปไหนไม่ได้ จะซื้ออาหารของกินก็ต้องกำจัด อ่าเวลาต้อง ดูเวลาซื้อเวลาไหนไม่เหมือน อ่าความเคยชินของตัวเองว่าจะหิวเมื่อไหร่ก็ออกมาข้างนอก ไปซื้อปากซอยหน้าเซเว่นเป็นต้น ก็มีอะไรกิน แต่ว่าอ่าถ้าเป็นอย่างนี้นานๆมันก็ไม่ได้ ทำอย่างนั้น ออกเงี่ยวออกมาก็ไม่มีอะไรขายไม่มีใครขายให้ ต้อง ต้องกินมาม่าในห้องครับ ต้องกินบะหมี่ในห้อง ต้องทำอาหารกินเองครับ ไปไหนมาไหนก็ไม่สะดวกสบาย ถึงถนนจะโล่ง แต่ว่าไปไม่ได้เจอด่านอีก มันก็อันตรายหรือก็ติดไป ไปไป ติดเชื้อติดอะไรอีกโอ้สุขภาพ ก็ไม่ดี อ่านี่ก็เห็นคนไปมาอยู่นะครับแต่ว่า ไปมา ไม่มาก คน ขี่รถไปมาไม่มาก